ครับสวัสดีครับ FC ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทองใสพารวยนะครับเนาะค่ำคืนนี้ก็ได้มาที่
มองกล้องเลยเพิ่น
กลาง โคกกลางป่าอีกนะครับ โดยมีคุณแม่เกินนะครับ เพิ่นจะได้มาทำพิธีขอจากต้นมะขามนะครับ
ก้านเหลืองมัน
ซึ่ง อยู่สวนแตงโมแตงไทยเพิ่นนะครับ เพิ่นเคยได้
ดงก้านเหลือง
นะครับ 3 งวด 4 งวดซ้อนมาแล้วนะครับ เอางวดนี้จะเป็นจังได กลับมาเบิ่งมาชมกันครับ
ที่ดงก้านเหลืองนั่นไง
ดงก้านเหลืองบน
ดงก้านเหลืองปูชีปะขาว
ให้คือเก่าหั่นล่ะเด้อปู่เอ้ย
ปูชีปะขาวดงก้านเหลืองนะครับ
ให้มาอยู่นี่3 เดือนแล้วเด้นี่
โอ้
ถือสุงวดเด้นี่
โหว่ามัน3 งวดนะ3 เดือน
3 เดือนเด้ถือ
3 เดือนกับ6 งวด โอ้โถบ่
นั่น เห็น
ท่า
ธรรมดา
บ่
แป้งค่ะแม่ ท่าแป้ง
เอาเพิ่นเคยได้นะครับเด้อนี่ เพิ่นเฝ้าสวนแตงโมสวนแตง
สามโตก็ได้สองโตก็ได้เด้นี่เลี้ยงกันไล่ซ้ายอยู่
เอา กะ
เอ้ย
พอได้ไปฝาก FC ดูบัดนี้
อาทิตย์จะบังเด้อบาดนี้ลูกหลานเอามองไอ้ทอทั้งครึ่งมองเก่านี่เนาะมองได้สามตัวนี่
เสร็จละไฟส่องให้ได้ย่ำนั่นได้ส่องบ่
เออ ลูกหลานลูกหลานด้วยบาด ก็ให้จังใดก็ให้จังซั่นล่ะสัดสัด บาดนี้ เห็นบ่ เจ็ด อุ้ย
เป็นตัวใดเนาะบาน
โทษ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 
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมดกัด
คือสิให้ไว้แท้เอาจักหน่อยก่อน
ใช่ตู้จะออกมื้ออื่นนี่แล้ว
เอาคือมีสี่ยายคือมีสี่
บูหมดกระหลายบัน
มันเจ็ดเปอร์เซ็นต์เอา
เอาแน่ๆดู
เดี๋ยวจะเฝ้าอธิบายเถอะให้เพิ่นอันนั้นก่อนให้เพิ่นมาก่อนหัวตะเว้า อยู่ไปเบิ่งไปโดนๆเพิ่นสิบอกดอก จักหน่อย
ลงมาจะเด็ดลงมาตลอด
เอาแต่ก่อนก็เฮ็ดเอาแบบนี้แหละที่ได้ที่
เอาแบบนี้แล้ว มองนี่แล้วเพิ่นให้สามตัว
ได้ทั้ง
สองตัวอยู่นี่นะสองสามอยู่นี่750 0มาอยู่เทิงๆพี่เนาะแดงจึ้งครึ่งอยู่โอ้ย
งวดนี้งวดนี
งวด้ว่าหันเห็น7 5อยู่นี่ตรงๆเลยนี่ โอ้ยที่มัน
ให้เราเว้าซะก่อนงวดซะก่อนพูนให้เราเว้ามาโลด
แน่นอนแต่ว่าอันนี้เป็น ต้นขามแต่สมัยใดแล้วพวกนี้เนาะ
โอ้ย คือพอดแล้วคือหยังตัวเมียก็โอ้
ต้นขามพันปี
ยเอาห้อยไอ้ห้อย
เนาะ โอ้เป็น FC เด้อสิเว้าให้ฟัง
โอ้โหหมดหลายหมดหลาย หมดหลายครับหมดหลาย นี่แหละครับเพิ่นเคยได้อยู่เด้อครับด้วย FC ครับ ลองเบิ่งว่างวดนี้จะเข้าเป็นงวดที่7บ่นะครับ นึกว่า3 งวดที่แท้ๆก็คือภายใน3 เดือนเพิ่นมาอยู่นี่นะครับ ก็ถูกมาแล้ว3 เดือน3 เดือนก็คือ6 งวดนะครับ งวดนี้งวดที่7เด้อครับเด้อ ซึ่งเพิ่นมานอนเฝ้าสวนแตงโมเพิ่น นะครับ
เห็นบ่ตัวว่า
นอนเฝ้าสวนแตงโมสองผัวเมียเพิ่นเฮ็ดสวนแตงโมอยู่นี่ครับ
โอ้ท้ายแน่เถอะแม่ โอ้เพิ่นสิให้มันเห็นง่ายคือหยังนี่เด้อบ่ได้เห็นยากเลย เอ้าที่แน่ๆก็มีเจ็ดน่ะแค่7 3 7นั่นแหละ
ถาเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนเนาะ
แต่เบิ่งจักหน่อยก่อน
เบิ่งจักหน่อย
มันคือมั่งเลย
ทุกเทื่อก็เป็นจังซี่แหละติ
โอ้ย
บ่ได้ถากได้ฟันยังยากทาแป้ง
ผมก็นอนเฝ้าอยู่นี่เนาะเบิ่งยามใดก็เห็นตัวเก่าเบิ่งยามใดก็เห็นตัวเก่า
ก็สิได้เอานะติ
เออ เห็นคักเห็นแน่
เพื่อแย่เกียก็บ่มาเนาะ
เอา
แต่
ผู้เมีย
ก็บ่ว่า
พ่อใหญ่นี่เราบ่มาเบิ่งนำข่อยจักเที่ยแม่ยา
เห็นเป็นเจ็ดแล้วผู้ผัวจะเห็นเป็นตัวใดครับบัดนี้เบิ่ง
ย
บ่
รอติดตามไปนะครับ FC ทุกท่านครับ
ฝันเกี่ยวรถเจ้าของ23มาเห็นในกกไม้ก็23โอ้ยคือเป็นตัวว่าเล่นน้ำเนี่ยได้เป็นแสนเป็นล้าน
อืมครับเยอะเลยหลายเนาะ
เอ้ยมีแต่ข่อยเล่นผู้เดียวเนาะข่อยก็บ่กล้าซื้อหลายแล้วยาย
บ่ คือเกียตูนว่าเราขึ้นใจบ่ซั่นนี่
20,000นึงแม้ขนาดเลขรถเจ้าของก็ได้
โอ้ยก็ดีแล้วได้20,000ปานนั้น ยังใครกว่าผู้บ่ได้อยู่ตัว
ถ้าแม่นเอา
ย้อนบ่มัก ใครกว่ากระต่ายขี่รถอยู่ดิ
5750 นี่บู๊ยจะแม่นข่อย
บ่มักอยู่บ่เศร้านี่แหละ
น้องดวงเจ้าของซ้ำนี่เนาะ
ขั้นเที่ยวมักก็ซั่นก็เต็ม
ดวงมันหน่อย
เอาลองเบิ่งบัดเนี่ยผู้ผัวจะเห็นเป็นตัวใดนะครับ
ผู้หญิงมันบ่ใจใหญ่คือผู้ชายเนาะ เอาบาดนี้
ภรรยาเห็นแล้วเจ็ด
ปู่อยากให้พ่อใหญ่ว่าลูกตัวนี้ว่า
นะครับ สามีจะเห็นเป็นตัวใดก็รอติดตามไปนะครับ ซึ่งอยู่ต้นมะขาม อยู่ดงยังก่อนนี่เพิ่นห้องดงยังก่อนครับ
ดงก้านเหลือง
ดงก้านเหลืองนะครับอยู่ทางอำเภอบันดุงพี่นะครับเด้อมื้อนี้ ยัดกระโดดโดดดงมาทางอำเภอบันดุงพี่ครับ ผ่านจากสังความมากับมาบันดุงเนาะครับเนาะ จากสังความมานะครับ มาที่อำเภอ
มาหมองเพิ่นว่าถือว่าได้ก็ว่า
เขตพื้นที่อำเภอบันดุงเพิ่นก็เคยได้นะครับ ก็เลยมาติดตามเบิ่งนะครับ เฝ้าสวนแตงโมได้ทั้งเงินแตงโมได้ทั้งเงิน ถือสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็เลยมานำ
แถวนี้เขาเจ้ามาหาตุข่อยสุงวดเนาะ เขาถือสุงวดหลาย ซุ่มเลี้ยงควายเลี้ยงงัวนี่มาเลยแลนมาเลยซุ่มเขาเจ้าเห็นข่อยตุข่อยถือ ได้บ่ได้โอ้ยเพิ่นว่า
ก็เจ้าก็มาได้นำอยู่กับมีดิที่
79ว่ามันซื้อบ่ได้ซื้อๆหาบอกแต่ไทบ้านทอน79น่ะ
ได้ฮอด79
79ก็ออกอยู่ต้นไม้นี่คือกันนี่บ่
79หั่นเอาสูตรเก่าแหม เห็นบ่ถืออยู่วันต่อทาน90,000ชุดนั่น57แม่นบ่ มัน97บ่ตัวว่าสูตรนั้นมันออกเนาะ997แหม มันสูตรเก่าแหม แต่ว่าถัดไปนี่มันสิเป็นตัวใดสินี่หวดต่อมานี่ นานี่ละเขาได้90,000น่ะ ถือข้างล่างข้างบนไหม
วันที่8
ถือน้ำมะกอบ
ที่เอาไปเอาห้องไปเอาน้ำกันน่ะ
บ่เลี้ยวตัวว่าเราฝันเอาไหม
เอายังบัด
เราฝันว่าเราได้ปลาเป็นปลาขาว
เห็นอิหยังวะ เห็นหยังเนาะบัดนี้ครับ
เราเป็นตี
FC เบิ่งน้ำกันนะครับเด้ออย่าเห็นเป็นตัวใดแต่ว่า
57
บางครั้งคือเห็นเป็นจังใดวะ เอาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยครับเด้อ
ของตัวที่เป็นแปดบัดนี้ตัวว่า
FC ครับ ใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวเพิ่นเบิ่งไปเรื่อยๆ
แปดอิหยังคือสิมางามแท้บัดนี้มองตัวว่าลูก
ก็จะเห็นไปเรื่อยๆนะครับค่อยๆเห็นไปนะครับ
เจ้าเห็นเลข7บ่
ซึ่ง ในครั้งก่อนๆมาเพิ่นก็ได้อยู่นี่เนาะครับเนาะ
เป็นเลขเจ็ด นี่เลขแปดซื้อๆมองกล่องมันตัวว่า
บ่นอนฝันได้ ก็แม่นรูปเอาอยู่ต้นมะขามนี่เนาะครับเนาะ ช่วงนี้ดวงมันกำลังได้นะครับกำลังดี ซึ่งก็3 เดือนก็6 งวดมาแล้วนะครับ
ไม่ คือสิเป็นหาหยังอะนะ มาหาศูนย์กับหาเก้าเด้อบาทนี่เด้อพ่อใหญ่เอ้ยนั่น
นี่
มึงรู้บาทนี่คือโพดแท้บาทนี่
เอาให้แน่นอนนะครับเอาให้แน่นอนเอาให้ชัดๆ
ขึ้นแล้วแม่นบ่
เออ
นะครับ ทาง50ก็เป็นเลขตรงกันแล้วบัตรนี้ได้มาแต่ทั้งนั้นนะครับ เมื่อคืนนี้ได้มาเมื่อคืนนี้
แม่นบ่
5005เอาลองเบิ่งนะครับ ว่าจะเป็นตัวเดียวกันบ่เบิ่งเอาคักๆก่อน
เดี๋ยวเอาคักๆก่อนจะเฝ้าท่วงเพิ่น
เบิ่งเอาคักๆให้ปูเขียนให้คักๆคือกันปูชีปะขาวแม่นบ่
ให้ปู่อันนั้นก่อน ปู่ชีผ้าขาวเด้อเพิ่นเที่ยวอยู่นี่
อ๋อ
เห็นบ่เฒ่า
เอาลองมึงดูจะเข้าเป็นตัวเดียวกันบ่ระหว่างปูชีปะขาว
ตาไผตามัน
ของทางอำเภอบ้านดุงนะครับ กับญา ทั้ง อำเภอเพ็ญจะเข้ากันบ่ก็ลองเบิ่งได้ครับเด้อเอารอติดตามไป ผู้ผัวเก่งทั้งฝันผู้เมียเก่งทั้งเบิ่งต้นมะขามตรงกันย่ำเลยล่ะเที่ยวเอาอยู่บ่เศร้าเนาะโอ้ดวงเพิ่นครับดวงเพิ่น FC ครับ รอมึงนะครับ
ก็สิเป็นเลขอันนี้แล้ว825นั่นเลขเต็มๆเลย
ฮะ
58กับ25นะมันได้ฟัง
เดี๋ยวชี้ให้เบิ่งในบัน
นี่
เดี๋ยวให้ FC เพิ่นเบิ่งนำ เอาเบิ่งนะครับ FC ครับจะเห็นคือเพิ่นบ่นะครับ
ที่ว่าแปด
ตัวนี้จะเป็น 25ก็ได้นี่ตัวนี้ก็เป็น58หรือ52ก็ได้นี่มาหน่อยนี่5นี่8ก็ได้นี่ก็เป็น2
สำหรับผู้เพิ่น
5ก็ได้มันเป็นมะม่วง
เอาเบิ่งแล้วครับ FC ครับ
อันนี้หาคักเดี๋ยวมันหาคักตัว
ไม่ไปขีดไม่ไป
ว่าจะเห็นเป็นตัวใด แต่ว่าเพิ่นเห็นเป็น58กับ
25
25นะครับ58กับ25
825นำเลยมีเท่าไหร่บนล่าง
825
ซับเอาโลด
มันก็แนวมันเดียว
ครับครับ
พูดมาก
ออกมาตรง
7 กับตัวใด
กลับไปเอารถ
7กับ2ยังว่าหั่น
เอารถไหม เออเอาเท่านี้ละท่านเอาเท่านี้เอากูปวดหัวกู
คันสิเบิ่งยาวสิมันก็เป็น74อยู่ฝั่งนี่แต่บางหันก็เบิ่งอยู่ทางเทิง ว้า อย่าตัวเด้อปู่ เพิ่นแฮงมาเอานำดิ
ให้ลูกหลานทานเนี่ยปู่เอ้ยขอนำแน่
วันนี้จะไปปล่อยให้ FC หลาย
อืม อืม
ตัวใดก็
25 25นะออกเนี่ยออกแค่เกลือ
25นี่คืออยู่ที่เพราะว่ารถข่อยก็ฝันว่ารถข่อยแล่นบ่มีแนวขับก็ข่อยฝันว่ามันไปเองเนาะ
นี่ก็สอง